สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็ สิมาสตาร์ทรถฟังเสียงของเครื่อง ร้อยสิบห้า อีแต๋นคันนี้ให้ฟังนะครับ เครื่อง ร้อยสิบห้า อีซูซุ นะครับ มาเรามาลองฟังเสียงกันเบิ่งนะครับว่า เสียงรถคันนี้มันสิ ดัง แรงขนาดใด อันนี้คอน้อยนะครับ คอรถอีตุ๊กคันนี้ ของอู่กิจเจริญยนต์นะครับ อันนี้มันเป็นคอน้อยครับ นี่ครับ อาจสิมองบ่เห็นนะครับ นี่ครับ ปลายท่อ สามรูครับนี่ เราจะลองสตาร์ทฟังเสียงมันนะครับว่า มัน ลั่นบ่ครับ ลองฟังเบิ่ง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่า เสียงท่อรถอีแต๋นคันนี้ ดังลั่นขนาดใด ครับชัดเจนเลยครับ ดังแฮงมาก ถ้าให้แนะนำนะครับ ใส่คอหน่อยมันก็ ดังแฮงเติบครับ ใส่คอใหญ่หลายมันก็แบบว่า เสียงมันบ่ค่อยออกดังอะครับ มันดังบ่ค่อยแบบดังแน่นส่ำ คอน้อยครับ อันนี้คอ คอไอ้ท่อท่อไอ้ ท่อไอ้ ไอ้ แนวไล่ท่อมันนะครับ มันดังแฮงดีครับนี่ครับ ฟังเสียงใหม่นะครับ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ เสียงท่อรถอีแต๋นอู่กิจเจริญยนต์ ก็สิมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลอง เบิ่งไฟกันนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้เบิ่งครับ ไฟรถแต่งครับนี่ เดี๋ยว เปิดให้เบิ่งว่า งามปานใดครับ นี่ครับ แต่งช่วงไฟติดไฟทั้งล่างครับ นี่ ครับ ไฟเส้นครับ ไฟเส้น สองข้างเลยครับ แล้วก็มี ท้ายครับ ติด ติดตรงดากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งพอเบิ่งตรงท้ายไฟมันก็ตกลงมา มันก็งามเบิ่งงามครับ นี่ครับสองข้าง ไฟ แต่งครับเดี๋ยวมาเบิ่งข้างหน้านะครับ มาเบิ่งข้างหน้าว่า มันงามปานใดครับ มาเบิ่งทางหน้าครับ นี่ครับ ข้างหน้าครับ อันนี้ทางหน้า เดี๋ยวเบิ่งไฟพาหมากนะครับ ไฟพาหมาก ไฟพาหมาก นี่ครับ ไฟพาหมาก ไฟพาหมากแต่งครับ นี่ครับ ที่ครับที่ นี่ครับ ทั้งข้าง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ